เทคนิคการทานขนมที่ไม่ทำให้อ้วนขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเรากินตามกราฟนี้คือกินอาหารมื้อเช้า แล้วก็มีอาหารว่างตอน 10 โมง อาหารมื้อเที่ยง อาหารว่างตอนบ่าย2บ่าย3แล้วก็อาหารมื้อเย็น แล้วบางคนมีของว่างตอนก่อนนอนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นกราฟสีแดงแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นการกระตุ้นอินซูลินในร่างกายหลายครั้งต่อวัน ดังนั้นเทคนิคการทานขนมแล้วไม่อ้วนข้อที่ 1 คือทานพร้อมกับอาหารมื้อเช้าเลยครับ มื้อเช้าคือมื้อที่เราต้องไปโรงเรียนไปทำงาน ออกกำลังกายต่างๆเนี่ยมันจะสามารถเผาผลาญขนมเหล่านี้ได้หมดแล้วเราจะกินแล้วไม่อ้วน ข้อที่ 2 คือเราอาจจะเอาขนมเหล่านี้นะครับไปรวมกับมื้อกลางวันก็ได้ เพราะมื้อกลางวันเราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนเราก็ยังทำงานอยู่ แต่ไม่แนะนำให้รับประทานขนมมื้อเย็น และไม่แนะนำให้รับประทานขนมระหว่างมื้อ เพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นอินซูลินหลายรอบต่อวันจนเกินไป แล้วก็จะทำให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกาย แต่ส่วนใครก็ตาม โหจำเป็นต้องกินข้าวจำเป็นต้องกินแป้งจำเป็นต้องกินน้ำตาลมื้อเย็น อาจจะทานนิวล็อกควบคู่กับขนม หรือว่าข้าวแป้งน้ำตาลมื้อเย็นก็ได้นะครับนิวล็อกปกติเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากถั่วขาวจะช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยข้าวแป้งน้ำตาลได้ 50% ดังนั้นจะทำให้เราอ้วนช้าลง 50% อยากทดลองทานผมให้ราคาพิเศษนะครับ 1 กล่องราคา 390 บาท ผมให้ราคาพิเศษที่ 333 บาท พิมพ์ CF 333 แคปหน้าจอแล้วขอราคาพิเศษกับน้องแอดมินได้เลยครับ